อ๋อ ถึงว่าชวนไปเที่ยวก็ไม่ไป ที่แท้มาช่วยพ่อทำงานก่อสร้างนี่เอง
สิงโต
แล้ว หนูไม่อายเพื่อนเหรอลูก
หนึ่งหนึ่งได้นะ ได้ได้สิงโต วันนี้รีบกลับบ้านหรือเปล่า
ถามเราทำไมหรอ
อ๋อ พอดีเรากับเซฟจะชวนสิงโตไปคาราโอเกะน่ะ
ขอโทษทีนะ วันนี้เราติดธุระ พ่อบอกว่าถ้าเรียนเสร็จแล้วให้รีบกลับบ้านน่ะ
อีกแล้วเหรอ อืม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 
โอเค โอเค
งั้นเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มิงฉันว่านะ โตต้องไปทำเรื่องที่ไม่ดีแน่เลยเพราะทุกครั้งที่ชวนไปเที่ยวก็ปฏิเสธตลอดเลย
อืม ใช่ ทุกครั้งที่ชวนไปเที่ยว สิงโตก็จะปฏิเสธตลอดเลย
นั่นน่ะสิทำไมต้องปฏิเสธ หรือว่ามีบางอย่างปิดบังพวกเรา มิงฉันว่าตามสิงโตไปดีกว่า
จะดีเหรอ เราว่าอย่าดีกว่าเซฟ
ดีไปเถอะ
เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
มาเร็วๆ
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ยสิงโตหายไปไหนวะเนี่ย หายไปไหนวะเนี่ย ไม่น่าพลาดเลย
ไปเถอะเซฟกลับเถอะ
เอ้ากลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วครับ
ดีเลยช่วยพ่อขนของหน่อยนะลูก ไป
คุยอะไรกันน่ะ
เฮ้ยเปล่าเปล่า
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร เออฉันปรึกษากับมิงว่า ฉันจะชวนนายไปดูหนังอะ
ใช่ใช่เราจะชวนสิงโตไปดูหนังใช่ไหมเซฟ
ใช่ใช่
ถ้าไม่มีอะไรเราขอกลับก่อนนะ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยสิงโตอย่าลืมกินนมด้วยนะจะได้สูงให้ทันฉัน
อืม
มิ้งพร้อมไหม
พร้อม
ไป
ปะ
เอ๊ะพี่มิงตรงนี้มันเป็นที่เขตก่อสร้างนี่
ใช่โตมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เฮ้ยโต
สิงโต
นายสองคนมาได้ไงเนี่ย
ใครอะลูก
สวัสดีครับพ่อ
อ๋อ สวัสดีครับ ตามสบายนะ
ครับครับพ่อ อ๋อถึงว่าชวนไปเที่ยวก็ไม่ไปที่แท้มาช่วยพ่อทำงานก่อสร้างนี่เอง
โอ้ย อ้าวโตเพื่อนหนูแล้วลูก
กลับไปแล้วครับ
แล้ว หนูไม่อายเพื่อนเหรอลูก
อายนิดหน่อยครับแต่ ช่างมันเถอะครับ
อืมดีนะลูก ไปถอดเป้แล้วช่วยพ่อทำงานต่อไป
โอเคครับพ่อ
เดี๋ยวเอานู่นไปไว้นู่นกันหมดเลยนะ
ครับ
ไป
สิงโต
เอ้ามิ้งจะมาหัวเราะเยาะเราเหมือนเซฟใช่ไหมล่ะพ่อเราทำงานก่อสร้างใช่ไหมล่ะ
โถ่เอ้ยสิงโต ก่อสร้างแล้วยังไงมันก็คืออาชีพสุจริตอาชีพหนึ่ง อ่ะฉันแค่เอาน้ำมาให้
เอ้าฉันนึกว่าเธอจะรังเกียจเราซะอีก ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
ไม่มีใครในโลกใบนี้ที่สามารถเลือกเกิดได้ แต่คนเราที่เกิดมาแล้วสามารถเลือกทำได้
แล้ว
อย่าดูถูกเยาะเย้ยในสิ่งที่เขาเป็น
หนูไม่อายเพื่อนเหรอลูก
จงภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ
ไปถอดเป้แล้วช่วยพ่อทำงานต่อไป
ส่วนคนที่ดีอยู่แล้วนั้น ขอแค่คิดดี มุ่งมั่น ตั้งใจ
ขอบใจนะ
สักวันหนึ่งจะต้องประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ